มาจัดฟันค่ะครั้งแรกเลย
ทำไมถึงมาจัดฟันน่ะ
ว่าฟันผุค่ะปล่อยไว้นานเกิน
มีฟันผุบนซ้ายอยู่ซี่หนึ่งก็คืออยากจะถอนฟันผุแล้วก็ขยับฟันให้ชิดๆกัน จะได้ไม่ต้องใส่ฟันปลอม กังวลหรือว่ากลัวอะไรไหมคะวันนี้
ไม่กลัวค่ะเพราะว่าดูจากรีวิวใน TikTok มาแล้วค่ะก็เลยแบบว่ามีความเชื่อใจในตัวหมอด้วย
โอ้ยขอบคุณค่ะ คิดว่ามันเจ็บไหมอะ
เจ็บแต่ว่าน่าจะ <laughs> น่าจะแบบไม่เจ็บมากเท่าไหร่
เดี๋ยวมาดูกันว่าเจ็บไม่เจ็บ วันนี้เลือกสีอะไรคะ
สีน้ำเงิน
อยากจะบอกทุกคนว่าติดเครื่องมือจัดฟันนะคะมันไม่เจ็บเลยนะคะ ฟันเรามีลักษณะแข็งใช่ไหมมันก็เหมือนเราไปทำเล็บอะค่ะเอาอะไรโบมาติดที่เล็บอะค่ะมันก็จะไม่เจ็บเลยนะอันนี้ก็เหมือนกันค่ะคือเราเอาเหล็กมาวางไว้ที่ฟันนะคะมันจะต้องไม่เจ็บเลยค่ะแม้แต่นิดเดียวทุกคนก็แค่นอนอ้าปากแบบสบายๆค่ะแล้วก็ปล่อยให้หมอเขาติดเหล็กไปทีละซี่แบบนี้ละค่ะบางคนมีหลับไปด้วยนะหลับเต็มตื่นทอเต็มผืนตื่นมาอีกทีเสร็จแล้วจ้านี่ไงคะใส่ O-ring เรียบร้อยแล้วค่ะสีที่น้องเลือกนะคะเป็นสี royal blue ค่ะก็เป็นสีน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินแบบสดๆเข้มๆอ่ะมาดู reaction ของน้องกันค่ะติดเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างนะ ติดเครื่องมือเสร็จแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกไม่ชินเลยค่ะเหมือนมีเหล็กติดฟันตัวเองตลอดเวลาเลยแล้วรู้สึกฟันหนัก
ตอนติดเหล็กเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะชิวๆโอเคเลยค่ะสวยสวยมากเลยค่ะจริงๆชอบสีชมพูแต่ว่าดูคลิปมาแล้วเขาบอกว่าสีน้ำเงินทำให้ฟันขาว
สีที่เลือกเป็นยังไงบ้างคะ ขาวไหม
ขาวขึ้น
ขอบคุณค่ะน่ารัก